ข่าวสั้นสรุปให้ไม่มีกั๊กส่งท้ายเดือนแห่งความรักที่พี่ partner คนขับต้องรู้ จะมีอะไรบ้าง ไปดูเลย สวัสดีค่ะพี่ partner Grab ทุกคน พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ กับทุกศุกร์สิ้นเดือนแบบนี้ในรายการ ข่าวสั้นวันศุกร์ทุกเรื่องเกี่ยวกับ Grab สรุปให้ในแป๊บเดียว ส่งท้ายเดือนแห่งความรัก ด้วยความห่วงใยในทุกๆเดือนค่ะ ยิ่งช่วงนี้จำนวนของผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ Grab ก็อยากให้พี่ partner นะคะ ดูแลสุขภาพ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเช่นเคยค่ะ และเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้บริการของลูกค้า พี่ partner ที่ได้รับวัคซีนแล้วหรือว่ามีใบจอง การรับวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมลงทะเบียนอัปเดตสถานะ เพื่อรับสัญลักษณ์การได้รับวัคซีนนะคะซึ่งวิธีการลงทะเบียน หรือการหาหลักฐานการรับวัคซีน ง่ายๆค่ะ สามารถคลิกอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวสารกันนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง GrabDriverTH ของเรานะคะ ขอแอบกระซิบเลยค่ะว่าเร็วๆนี้จะมีฉลอง ห้าหมื่น ผู้ติดตาม ใครยังไม่ได้กดติดตามต้องรีบเลยค่ะ มาถึงช่วงแรกค่ะกับช่วงข่าวสั้นน่ารู้ เรื่องแรกไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือการทำใบขับขี่สาธารณะของพี่ partner Grab Car นั่นเอง บอกเลยนะคะว่าทำก่อนก็พร้อมกว่า แถมยังได้รับ incentive พิเศษจาก Grab เมื่อทำสำเร็จแล้วอีกด้วย ดีแบบนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วค่ะ และ Grab ขอเน้นย้ำนิดนึงนะคะว่า ใบรับรองแพทย์ที่ใช้ในการทำใบขับขี่สาธารณะนั้น ต้องเป็นใบรับรองแพทย์ที่ใช้สำหรับขออนุญาตขับรถเท่านั้น อย่าลืมนะคะ ข่าวต่อไปขอฝากความห่วงใยให้กับพี่ partner สองล้อค่ะ กับแคมเปญเพราะรักจึงอยากแชร์ ช่วงนี้พี่ partner พูดถึงเป็นจำนวนมากเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของลูกค้าฝากซื้อบัตรเติมเงิน ฝากโอนเงิน หรือว่าฝากทำธุรกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่ง Grab ได้เข้าใจถึงปัญหานี้ จึงอยากเตือนให้พี่ partner หลีกเลี่ยงการกระทำดังกล่าว เนื่องจากเสี่ยงต่อการกระทำทุจริต และเพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอีกด้วยนะคะ อีกเรื่องที่อยากฝากถึงพี่ partner GrabFood นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเคลมอาหารนั่นเองค่ะซึ่งวิธีการเคลมที่ถูกต้อง เมื่อพี่ partner ไปถึงจุดส่งแล้วนะคะ ให้ติดต่อหาลูกค้าทั้งทางแชทและโทรศัพท์ หากไม่มีการตอบรับเลย สิบห้า นาทีไปแล้วเนี่ย ให้พี่ partner แจ้งเรื่องเข้ามาที่ศูนย์ช่วยเหลือ หลังจากนั้นค่ะให้ส่งหลักฐานการติดต่อลูกค้าเข้ามากันได้เลย ทั้งนี้สามารถอ่านรายละเอียดขั้นตอนการเคลมค่าอาหารได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ และเรื่องสุดท้ายในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการคืนภาษีประจำปีนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่ partner สามารถดาวน์โหลดเอกสาร ห้าสิบ ทวิ จากอีเมลที่ใช้ลงทะเบียนกับ Grab ได้แล้วนะคะ หากลืมอีเมลไม่ต้องตกใจค่ะ สามารถกดที่หน้าโปรไฟล์ กดที่สัญลักษณ์รูปดินสอ แล้วก็เข้าไปดูอีเมลกันได้เลย ดังตัวอย่างค่ะ มาถึงช่วงสิทธิประโยชน์คนขับกันแล้วนะคะ เป็นเรื่องดีเรื่องเดิม กับโครงการเติมฝันมอบทุนการศึกษาสำหรับบุตร partner หรือว่า Grab the Future ครั้งที่ ห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อประมาณกลางเดือนที่ผ่านมา Grab ก็ได้มีการประกาศผลผู้ที่ได้รับทุนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนูขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับทุนการศึกษาด้วยนะคะ สำหรับใครที่พลาดไปนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่า Grab ยังคงคัดสรรสิทธิประโยชน์ กิจกรรม แคมเปญดีๆ ให้พี่ partner อย่างต่อเนื่องอีกแน่นอน ก็รอติดตามข่าวสารกันให้ดีได้เลยค่ะ มาแล้วนะคะกับช่วงเรื่องดีบอกต่อ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา Grab ได้ปล่อยแคมเปญใหม่ต้อนรับปีนั้นก็คือ Diary นักขับนั่นเองค่ะ ซึ่ง Grab ได้เล็งเห็นถึงความพยายาม และการตั้งเป้าหมายของพี่ partner จึงได้จัดทำ Diary นี้ขึ้นมา เพื่อให้พี่ partner ได้ทราบถึงจำนวนรอบขับจำนวนดาวที่ได้รับในแต่ละเดือนนั่นเอง ซึ่งในกลุ่ม Grab Driver Community ก็ได้มีพี่ partner มาแชร์กันอย่างมากมายเลยทีเดียว Grab ขอขอบคุณที่มอบรอยยิ้มให้ทุกเที่ยวบริการนะคะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ partner ทุกคนทำรอบขับได้ตามเป้าหมายที่วางไว้เรื่อยๆนะคะ สู้ๆค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงกิจกรรมตอบคำถามที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ กับคำถามแสนง่ายมีอยู่ว่า พี่ partner สามารถดาวน์โหลดเอกสาร ห้าสิบ ทวิได้จากที่ใด ก็ส่งคำตอบมาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ เลื่อนหากิจกรรมจากของรางวัลสีส้มๆ และก็ส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยค่ะ ของรางวัลพรีเมียมจาก Grab รออยู่นะ หากพี่ๆนะคะ ฟังตรงไหนไม่ทันหรือว่าไม่มั่นใจในรายละเอียดค่ะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย และสำหรับข่าวสั้นในเดือนต่อไปจะมีกิจกรรม ข่าวสารหรือว่าแคมเปญดีๆอะไรมาอัปเดตอีกนั้น ก็เริ่มติดตามค่ะในรายการ ข่าวสั้นวันศุกร์ทุกเรื่องเกี่ยวกับ Grab สรุปให้ในแป๊บเดียว วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็มาพร้อมคำคมน่ารักน่ารักมาฝากเช่นเคยค่ะ มีนาแล้วไง สู้มีใจได้เปล่า ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมค่ะ กดติดตามที่ช่องของเรา GrabDriverTH กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือถ้าพลาดคลิปไหนไปไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปนี้ ก็สามารถรับชมได้ที่นี่เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ